กลับมาแล้วครับหลังจากที่หลายคนรอคอยกันเดินตามหาคอมมือสองกันวันนี้
งบเท่าไหร่วันนี้
วันนี้เหรองบเท่าไหร่อยู่ที่ 13,000 บวกลบได้
เฮ้ยบวกลบเท่าไหร่บวกลบ200 300
ไม่รู้เหมือนกันต้องถามเจ้าตัว
มาอีกแล้ว
รอบที่แล้วเขาเพิ่งซื้อคอมไปดวงดีมาก
น่าโดนดี
13,000ใช่ปะรอบที่แล้ว
13,000อ่ะ
13,000ครับให้13,000
13,000เอาแล้วทำไมต้องซื้ออีกเครื่องอ่ะ
อันนั้นเครื่องแฟน อันนี้เครื่องผม
อ๋อ
เฮ้ย
เอาเล่นกับแฟน
ใช่แล้ว
คิดว่าวันนี้คุณจะดวงดีอีกไหมครับ
ยากเลยอะ คือวันนั้นมันดวงดีเกินอะวันนี้ผมไม่คาดหวังแล้วกัน
แต่จริงๆพี่ก็เริ่มรู้สึกน่าจะไม่คาดหวังเมื่อกี้เราขึ้นบันไดเลื่อนกันมาใช่ไหม
ใช่
ร้านเดิมที่เราซื้อได้ของบ่อยๆอ่ะคนแม่งเต็มร้านเลย
คนแน่นเลย
เป็นจริงเนี่ยตอนนี้ยังไม่กล้าเข้าไปเลยคนเยอะมาก
นั่นเดี๋ยววันนี้เราจะลองเดินหาหลายๆร้านดูในชั้นนี้แล้วดูว่าเราจะหาได้ไหมถ้าไม่ได้บางชิ้นมือหนึ่งได้ใช่ไหม
ได้ครับ
โอเคซึ่ง 13,000 บวกลบบวก 200,000
บวกเยอะจัง
เอาโอเคป่ะเดี๋ยวพี่ตามหาของให้วันนี้
วันนี้เราอยู่ที่ไหนพี่นพ
เซียร์รังสิตเหมือนเดิม
ที่รังสิตเหมือนเดิม
ที่เดิมนี่แหละเราอยู่ใกล้ที่นี่ก็หาของมือสองหลายคนแบบว่าพี่ไปถ่ายที่นู่นที่นี่หน่อยใช่ป่ะ
ใช่
เอาจริงๆถ้าน้องอยู่ใกล้โซนไหนเนี่ยลองไปเดินดูได้เพราะของมือสองอ่ะไม่ใช่ว่าพี่มาเดินเสียมันจะหาของได้
ใช่
มันก็ไม่รู้เหมือนกันซึ่งบางร้านก็ขายถูกบางร้านก็ขายแพง
อ่า
ขึ้นอยู่กับดวงของคุณล้วนๆไปลองดูร้านแรกที่เราได้ของประจำกันดีกว่าว่าแบบมันจะมีของไหมเพราะพี่เห็นคนเยอะมากป่ะ
เฮ้ยเยอะจริงแล้วเข้าอยู่ร้านเดียวเลย
นั่นดิสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยเห็นแต่ไกล
สวัสดีครับพี่บอกให้ผมชื่นใจหน่อยว่ามีของเหลือ ไปแล้ว ตอนนี้ของแทบไม่เหลือแล้ว
บอร์ด A
ใช่บอดี้เฮ้ยสภาพยังกิฟอยู่เลยหยกตัวนี้พี่ขายเท่าไหร่อ่ะ 1,400 โอเค CPU ไม่เหลือแล้ว
รีวิวไปแล้วครับพี่
เฮ้ยนี่ในตู้เพียบ
แต่รุ่นเก่าหน่อยครับ
พอจะเป็น M4
ครับ
ได้ขอบคุณครับเดี๋ยวผมขอลองเดินดูก่อนมี M.2 ป่ะ
ได้ครับขอบคุณ
M.2 เทหนึ่ง
มีหนึ่งเทครับพี่การประกันเหลือปีกว่าพี่ พี่เขาเพิ่งเอามาขายเมื่อช่วงเช้า
เท่าไหร่ครับ
1,300ครับพี่
โอเค
ครับผม
1,300 กับ 1,400
ครับได้ครับ
ได้ขอบคุณครับเดี๋ยวผมเดินมาใหม่
ขอบคุณครับพี่
ป่ะมาช้าไปหน่อย
นะแล้วแต่ดวง
คือเหมือนพี่เขาเพิ่งเอามาปล่อยแล้วเขาก็บอกว่ามีคนเอาไปแล้วเอาไปแบบเอาแค่ CPU เอาแค่แบบบางชิ้นพี่เขาน่าจะมาปล่อยแบบเหมือนรอบที่แล้วที่หยกได้ไปอ่ะแบบได้ไปทั้งเครื่องอ่ะไปแล้วเราลองเดินหาดูร้านนู้นแต่ร้านนู้นชอบมีแต่ของแรง น่าจะเกินงบ
ใช่ ต้องไปดูก่อนตรงนี้เขาก็มีโซนการ์ดจอใช่ไหม
เฮ้ยมีการ์ดจอกันนะ 1060น่าจะเกินงบ
การ์ดจอที่พี่นพดูนี่คือประมาณเท่าไหร่
น่าจะ4060ไม่ก็ RX 7600 6600ประมาณนี้
ประมาณนี้
รอบนี้เราจะเริ่มไวหน่อยเพราะว่าเหมือนรู้แล้วว่ามันจะมีร้านไหนร้านไหนบ้าง
เราพอจำได้
ใช่ใช่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ CPU AM5 มีบ้างไหมครับ
ไม่มีเลยคุณนก มีแต่บอร์ด
บอร์ดตัวไหนเอ่ย
บอร์ดมีตัวนี้ครับ
620ขอดู620ครับพี่อันนี้มือสอง
ใช่
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ให้คุณนก2,800ครับ
2,800แล้วถ้าตัวนู้น
ตัวนี้เป็นของใหม่
เท่าไหร่
ตัวนี้ให้คุณนกอยู่2,100
แต่ CPU ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีครับ
และการ์ดพี่มีตัวไหนบ้างสัก 6,000 ถึง 8,000 บาทมีไหม
อันนี้3070นะครับ
เฮ้ย
หุ้ย
แต่มีตัวนี้ครับ อันนี้ก็สวย ตัวนี้อยู่9,000 บาท จะเป็น3070 Ti
อันนี้3070
ธรรมดา ใช่
เอาแล้ว4060เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้มือสองนะครับ ตัวนี้8,900แต่ว่าซื้อไม่ถึงไม่น่าถึง5 เดือน
อยากได้ตัวไหนครับ
แล้วแต่พี่นพเลยครับ เชื่อใจพี่นพ
เอ้ยผมขอดู4060นะครับวันนี้เริ่มมีความหวังการ์ดจอ
เฮ้ย
การจอมันจะเริ่มมีแล้วครับ
สนใจ
เพราะมันจะใกล้จะเปิดเทอมแล้ว
อ๋อจริงเหรอจะเปิดเทอมจะมีของเยอะเหรอ
ก็ ไม่เปิดเทอมมันจะเงียบครับทีนี้มันค่อยใช่
อ๋อ
แต่ถ้าเดือนที่แล้วอ่ะไม่มีเลย
อันนี้ประกันถึงปี 70เท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับ ตัวนี้8,900ครับ
8,900 โอเคนี่บอร์ดหา CPU แล้ว power
power ขาดเลยคุณนพขาดคนมาหาทุกวันเลยถ้ามี
ไม่มีเหรอ M.2
ไม่มี
RAM
แรมก็ไม่มีเอ้ยแรมมีอยู่แต่เป็นบัส5,200
ได้ครับไหนขอดูหน่อยตอนนี้ถ้าเราลองฟังดูจะมีขาด power กับ CPU 2 อย่างคือเวลาเดินซื้อของมือสองอ่ะพี่แนะนำว่าหาของให้ครบก่อนแล้วเราค่อยมานั่งคิดว่าชิ้นนี้ประกอบกับชิ้นนี้ชิ้นนี้ประกอบชิ้นนี้ได้แล้วค่อยซื้ออย่าอารมณ์แบบว่าเดินมาปุ๊บเจอแล้วซื้อเลยไม่งั้นมันเหมือนกับ
อ่ะสมมุติได้บอร์ดแล้วไม่ได้ CPU อะไรประมาณเนี้ย
มันก็ใช้ไม่ได้นึกออกใช่ไหมอย่างน้อยจะซื้อบอร์ดกับ
อ่าใช่
CPU อ่ะต้องหาให้ได้ก่อนทั้งคู่
อ่า
แล้วค่อยซื้อ
ซื้อใช่
อย่างอันเนี้ยเมื่อกี้มีบอร์ดร้านนี้มีบอร์ดแต่ CPU ยังไม่มี
อ่า ไม่มี
เดี๋ยวรอดูก่อนว่าวันนี้เราจะจบยังไง
ตัวนี้ให้คุณนบอยู่2,350
32 กิกสนใจไหมครับขอจดก่อน
คำนวณงบก่อนคำนวณงบก่อน
โอเค ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมขอเดินหาของต่อกัน
ได้
ขอบคุณครับป่ะตอนนี้ถ้าพี่ลองดูก็คือขาด CPU กับ power supply 2 อย่างบอร์ดเนี่ยมีตัวเลือกเดี๋ยวพี่จะค่อยๆหาแล้วเดี๋ยวเราจะให้เจ้าของเขาตัดสินใจว่าอยากได้ตัวไหนตัวไหนกันแล้วเดี๋ยวเราว่ากันว่ามันจะยังอยู่ในงบไหมเพราะถ้าสมมติเอาแบบเน็ตถ้าเน้นถูกก่อนเลยนะ SSD 1,400 บอร์ดเมื่อกี้เท่าไหร่ 1,300 ป่ะ BIO
1,300
1,300 มันก็จะอยู่ที่ 2,500 2,600 2,700 แล้วก็แรมเมื่อกี้ 2,300 ก็จะอยู่ที่ยังไม่ถึง 5,000 เลยเฮ้ย
ได้นะ
ตอนนี้หา CPU ตอนนี้ภารกิจเราหา CPU กันเลยป่ะมี CPU AM5 ไหมไม่มีแล้วครับมี CPU AM5 บ้างไหมครับไม่มีเลย ขอบคุณครับเอาจริงพี่ว่าหา CPU ยากน่าจะต้องจบมือหนึ่งสวัสดีครับพี่มี CPU AM5 บ้างไหมครับ
M5 M5 ไม่มีมีแต่ M4
โอเคขอบคุณครับอันนี้ขายใช่ไหม พวกนี้ขายปะ ผมจะลองขอดูได้ไหมครับนี่มี power supply อ๋ออันนี้ M4 หรือเราจะเอา AM4 Ryzen 5 5600
X ไหมหรือว่า5 6ธรรมดา
5600 ธรรมดานี่มีบอร์ดด้วย A520 อันนี้ผมขอดูได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ได้ฮะ
โอเคครับนี่แหละหามือสองเราจะต้องค่อยๆค่อยๆหา power พี่ขายเท่าไหร่ครับ
400 บาท
400โอเคผมขอจดราคากัน
ตอนนี้ประกันเพิ่งเดินมา3 เดือน
ได้ครับอันนี้พี่ขาย400ใช่ไหมครับ power โอเคถ้า 5,600 X เท่าไหร่นะครับ 3,800 กับ 2,900 นะบอร์ดตัวนี้พี่ขายเท่าไหร่ครับใบละพันใช่ไหมครับโอเคโอเคขอบคุณครับแล้วการ์ดจอมีตัวแรงๆบ้างไหมพี่สัก40ซีรีส์
ผมจะมีแค่3060 Ti ตอนนี้
โอเคครับ6750 XT 6750 XT ขายเท่าไหร่เนี่ย
6750 XT อยู่ที่
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ เฮ้ยร้านนี้ของเยอะ
ของเยอะจริง
แป๊บหนึ่ง6750เมื่อกี้พี่เขาบอกเท่าไหร่นะ6750
50 7,000
7,000พอดีฮะ
7,000 กว่าบาท
อุ้ยเครื่องนี้น่าสน มีอะไรบ้างวะ RTX 2060 มันมี M.2 Gigabyte เครื่องนี้ประกอบมาดีเลยอันนี้ AMD อ๋อนี่ไงที่พี่เขาบอกมีบอร์ด Steel Legend ถ้า Steel Legend ตัวนี้ขายเท่าไหร่ครับไม่ M ครับ ATX
ไม่ M ก็1,900
เท่าไหร่นะครับ 1,900 แล้วถ้าตัว M เท่าไหร่ครับมันมีตัว M มาด้วย 1,800 แต่ CPU พวกนี้แรงสุดคือ 5600X ใช่ไหมครับไม่มีสูงกว่านี้แล้วใช่ไหมอ๋อจะมีเป็นซีรีส์3ป่ะเดี๋ยวเราไปตั้งหลักก่อนป่ะเดี๋ยวเราให้เจ้าของเครื่องเขามานั่ง list ตัดสินใจก่อนว่าเขาจะเอาไปแนวไหนป่ะ
A few moments later.
มาตัดสินใจได้เรียบร้อยไปนั่งหานั่งคิดแล้วว่าเราจะเอาอะไรอะไรบ้างใช่ไหมถึงเวลาพี่สุดหล่อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมขอเน็บไมค์นิดนึงนะพี่ผมจำได้รอบที่แล้วเรามาพี่เขาของไม่เยอะแต่วันนี้ของเยอะมาก
ทุกวันพุธของจะเข้าทุกวันพุธผมจะไม่ซื้อของหน้าร้านกับใครมาขายของหน้าร้านเราจะไม่รับซื้อเลยแต่ว่าเราจะดีลกับร้านเพื่อนที่เป็นสนิทกันเลยนะเขาจะขายแต่มือหนึ่งอย่างเดียวคนก็จะเอามือสองเครื่องเก่ามา turn เพื่อจะไปซื้อเครื่องใหม่
อ๋อร้านพี่จะของเข้าทุกวันพุธ
ทุกวันพุธ
เฮ้ยความรู้ใหม่
ทุกวันพุธ
อ่ะ
อย่างเดียวเท่านั้น
เขาอยู่อันนี้ชั้นอะไรนะพี่
ชั้นสาม
ชั้น3โซนตรงด้านหลังเนี้ยเดินเข้ามาเจอเลยอ๋อนี่ความรู้ใหม่ทุกวันพุธโอเคผมจะได้เข้ามาวันพุธตอนนี้ผมสนใจเคส
ใช่
NZXT สีขาว
ครับผม
พี่ให้ผม600ใช่ไหม
600 บาทใช่
แล้วก็จะมี power ตัวนี้พี่ให้400ใช่ไหม
ใช่อ่าฮะ
แล้วก็จะมีแรม Kingston 32 กิก
ไป16 คูณ 2เนาะ HyperX
ใช่ก็8 2 16 1,600
ใช่ 1,600 บาท
ตอนนี้กี่ชิ้นละ4ชิ้น
สี่สามสี่ชิ้นนะมั้ง
อ๋อเหลือบอร์ด
บอร์ด
Steel Legend ตัว M พี่ให้เท่าไหร่นะ
ให้1,800
ให้ 1,800 รวมทั้งหมดอยู่ที่
ใช่ นี่
4,400
Steel Legend ก็นี่เลย
เอาพี่มีหลายตัวเหรอ
มีหลายตัวฮะอยู่หน้าตู้ก็มี X470 ก็มีนะX470 ก็จะเป็นตัวนี้ไอ้ที่วางๆเนี่ยไม่ใช่กองเปล่าเนี่ยวางก็มีของหมดเลย
มันจะเกินงบละสิ
ใช่ฝากให้ดูเฉยๆตัวนี้อ่ะตัวนี้ก็ได้2,000ถ้วนนะครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่ 2,000ถ้วน
ใช่
ยก 2,000ถ้วนคุณจะเพิ่มงบไหม
ต่างกันกี่บาท
200
<laughs> มีกล่องด้วยแล้วอุปกรณ์มันครบมาด้วยนะไอ้สาย
อุ้ย
LED อะไรพวกเนี้ย มาครบเลย
มาแล้วกันขยับนิดขยับหน่อย
มาแล้วเพิ่มอีกนิด
ใช่
เอางี้แล้วกัน เอาพระพ่อกูไปปล่อย
วงการคอมเพิ่มอีกนิด
ใช่
มันก็จะรวมอยู่ที่ 4,600 4 ชิ้นผมคำนวณให้ละผมอยากได้ส่วนลดครับพี่
นะ นะ ก็เต็มที่แล้ว
เต็มที่คือ 4,000 ทั้งหมด
<laughs> ตายเลยครับ
อ่ะพี่ลดให้ผมได้เท่าไหร่ดีกว่าเดี๋ยวผมหยิบของที่ผมจะเอามาแล้วเดี๋ยวผมค่อยต่อราคาพี่โอเคไหม
อันนี้ก็1,900แล้วกันบอร์ดนั่นนะ
บอกให้ 1,900แล้วแรมลดให้ผมอีกสักนิดได้ไหมพี่
ใช่ใช่1,900 แรม100
เป็น 1,500
อืม
ส่วนเคส400เอ้ยเคสเท่าไหร่นะเคส 500ขอ500ได้ไหมครับ
600 อ่ะ500จ้ะจ้ะแต่ power ลดไม่ได้จริงๆ
ได้ครับโอเค
ใช่เพราะว่า power มีประกันเหลืออยู่ตัวนี้น่าจะ advice มั้งตัวเนี้ย
ครับ
น่าจะ advice
ได้งั้นเดี๋ยวผมขอบวกก่อนเคส500บาท
อ่า จ้ะ
power 400บาทเมนบอร์ด 1,900 บาทแล้วก็แรม 1,500
อ่าฮะใช่
4,300โอเคครับพี่งั้นเอา
เสร็จเสร็จเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวของผมเนี่ยจะต้องให้ช่างผู้ช่วยผม test อุปกรณ์ทุกชิ้นเพื่อที่จะส่งต่อให้เลยเพราะว่าเดี๋ยวไปถึงบ้านปุ๊บจะได้ว่าเอ้ยทุกอย่างโอเคหมดทุกอย่างครับผมใช่อ่าฮะ
อ๋อโอเคครับ อ๋อผมเพิ่งนึกออก
ใช่เอาอุปกรณ์ที่เราซื้อจากที่อื่นมารวมกับตรงนี้เช็คให้ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย
CPU ด้วยพี่ 5,600 พี่ให้เท่าไหร่นะ
ที่2,800ก็ได้
2,800
ใช่อย่างละร้อย
2,700ได้ไหมครับ
มันมาประมาณนั้นแหละ <laughs> จริงมันมาประมาณนั้นแหละฮะ
<laughs> นิดนึงพี่ อ่ะพี่เปิดดูทุนพี่กันผมอยากสัก2,700
จริงมันทุนมันไม่เราไม่รู้ทุนเท่าไหร่แล้วแต่ว่า
ซื้อมือสองออนพี่เขาเยอะๆครับ
ผมเชื่อว่า
โอ้โหถึงขั้นเปิดให้ดูเลย
เนี่ย มาเป็นเคสเลยเนี่ย
<laughs> อ่า
นี่เคสนี่ไงชุดนี้เลยนี่มาชุดโอ้โหขอมาเท่านี้เลยนะแต่มีกระจอมาปุ๊บเราก็ต่อราคาไงเราก็ต่อมาเรื่อยๆเนี่ยทุกอย่างต่อราคาหมดมาเป็นเคสเป็นเคสเนี่ยนะฮะนี่เคสที่เมื่อกี้บอกไม่มีตูดเนี่ย
ครับ สัก2,700นะพี่
ฮะ
นะ
ได้ไปโอเค
อุ้ย โอเค งั้นเดี๋ยวบวกเพิ่ม2,700 7,000พอดีนะครับผม
ตามนั้นเลย
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ฝากร้านนิดนึงร้านพี่อยู่ตรงไหนยังไงบ้าง
ครับผมครับ อ่า ร้านอยู่ชั้น3ตรงหน้าห้องน้ำส่วนกลางฮะ
อ่าฮะ
หรือตรงข้ามเมนบอร์ดสวิตอ่าฮะตรงข้ามเมนบอร์ดสวิตแล้ว
เปิดวันไหนถึงวันไหนบ้างพี่
เปิดทุกวันนะ
เปิดทุกวัน
ใช่ตั้งแต่เที่ยงถึง2 ทุ่มใช่ครับผม
ใครอยากหาแนะนำมาวันพุธเพราะพี่เขาบอกว่าวันพุธของลงวันนี้มาเพียบเลยคือรอบที่แล้วผมมาผมจำได้แต่ผมร้านพี่ไม่มีของตัวที่ผมอยากได้
ใช่
มือสอง
สองครั้งเลย
สองครั้งใช่มือสองวัดดวงอย่างเดียวครับวันนี้ผมเชื่อเดี๋ยวเทป
ใช่สองครั้งเลย อ่า
on air เทป on air ปุ๊บคุณรีบมาหาของซะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวของมันจะหมด
อืม ใช่อ่า
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับเดี๋ยวจัดการของให้
งั้นเดี๋ยวฝากพี่ test ของให้ผมหน่อย
ได้เลยครับผมอ่าครับ
ขอบคุณครับ พอใจไหมครับ
อ่าพอใจครับพอใจ
ตอนนี้ 7,000 บาทเราขาด M.2
M.2 กับการ์ดจอ
กับการ์ดจอมีอยู่2อย่าง M.2 อาจจะเอาร้านนู้นเพราะว่าเราต้องการ1เทฮะร้านนี้พี่เขาจะมี500ถ้าสมมติ1เทเมื่อกี้
ครับผม ครับผม
1,400 8,400 ลบ 13,000 เหลือตังค่าการ์ดจอ 4,600
เดี๋ยวผมเพิ่มงบให้
ไอ้
เฮ้ย
วงการเพิ่มอีกนิดมาอีกแล้ว
วงการเพิ่มอีกนิด
<laughs> พี่ดูทรงนะเครื่องนี้น่าจะไหลไป 15,000
<laughs> ผมก็ว่าประมาณนั้นแหละ
คือเนี่ยพอเวลาเรามาเดินมือเนี่ยมันก็จะดูแบบเพิ่มอันนี้อีกนิดนึงเพิ่มอีก100นึงก็ได้ของน่าสนใจกว่า
ครับผม อ่า ใช่แล้ว
ก็ตามนั้นขึ้นอยู่กับงบแต่ละคน
<laughs>
เดี๋ยวรอพี่เอา test ของกันมาตอนนี้พี่นั่งคำนวณให้เราเมื่อกี้เราได้ทุกชิ้นยกเว้นเมนบอร์ด
เมนบอร์ด
เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยการ์ดจอ
การ์ดจอกับ
กับ SSD
SSD
อืม
ซึ่งเราจ่ายไปแล้ว 7,000 บาทใช่เมื่อกี้ ไปปรึกษากันมาคือต้องบอกตรงๆว่าการ์ดจอที่อยากได้มันก็โดนข้ามค่ายมาอีกแล้ว
ใช่
ตอนแรกอยากได้ตัวไหน
อยากได้สัก4060
4060 ซึ่ง 4060 อ่ะพูดกันตรงๆเลยนะเท่าที่ลองดูมาราคาแม่งเบียดเบียนมือหนึ่งมาก
อ่า ใช่ใกล้กันมากเดี๋ยว
ใช่แล้วมือหนึ่งมันหาซื้อไม่ได้แล้วเนื่องจากตอนนี้มันออก
50 5060
50 ใช่แล้วเมื่อกี้ระหว่างรอที่พี่เขาเช็คอุปกรณ์คือร้านมือสองเนี้ยพี่เขาจะเหมือนกับตรวจเช็คให้หมดทุกอย่างเลยว่ามันยังใช้งานได้หรือเปล่าแล้วก็เดินเดินเหลือบไปเห็น
อ่า
<laughs> การ์ดจอค่ายแดงอีกแล้วครับ
ข้ามค่ายข้ามค่ายไปตาดี
เมื่อกี้ได้มาเท่าไหร่นะ
6,900
6,900 กับการ์ดจอ RX 6700 XT ทีนี้พี่ก็เลยกดเครื่องคิดเลขมันจะอยู่ที่ 7,000 บวก 6,900 13,900 เกินมาแล้ว900
บวก
บาทนะยังไม่มี M.2 เลยนะ
อ่าใช่ อ่า
หรือคุณจะลด M.2 เหลือ 500
เว้ยสุดท้ายผมก็ต้องเพิ่มอยู่ดีมันไม่พอ512อ่ะ คือ
วงการเพิ่มอีกนิด
ก็คือเมื่อกี้คุยกันแล้วแหละว่า ผมจะเพิ่มงบมา
เพิ่มงบเข้าไปก็ถ้า SSD อีก 1,400 ใช่ไหมเมื่อกี้ 1 เทจะจบที่ 15,300 ไหวปะเกินมา
ครับผม 15,300
2,300
ไหวคือเตรียมใจไปแล้ว คือแบบเออก็นั่งดูข้อมูลในแบบกลุ่มอะไรอย่างงี้มาใช่ไหมก็เตรียมใจมาแล้วว่ามาวันเนี้ยอาจจะแบบใจจริงอ่ะคิดว่าได้แค่3060ด้วยซ้ำ
อ่า ซึ่งตัวเนี้ยเท่าที่พี่ลองดูอะแรงกว่า 4060
อ่าใช่ยืนดูกันโอ้ย
สรุปวันนี้เราจบร้านพี่เขานี่เกือบทุกชิ้นขาดแค่
ยิ้มย้อย เกิดอะไรขึ้น
M.2 ที่เราไปเอาร้านนู้นซึ่งไม่รู้ออกยัง
เออนั่นน่ะสิ เราต้องรีบไปเอาก่อนหรือเปล่า
โอเคงั้นสรุปเอานะ
ครับผม
เดี๋ยวเราต่อพี่เขากันอยากได้ครับพี่ลดได้เท่าไหร่ครับ
ตัวไหนคะตัวเนี้ยเหรอ
ครับ
เดี๋ยวให้เฮียลดราคาให้เดี๋ยวให้เฮียลดให้
ผมเหมาทั้งเครื่องแล้วนะครับพี่
ค่ะ6750หมื่นไป7,900
676700ครับ
6700นะ
โอนให้6,800
เต็มที่เลย
6,700ตามรุ่นเลยพี่รุ่นละบาท โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับมาได้ 6,700อ่ะงั้นผมฝากเทสพร้อมกันเลย
ได้ได้ได้ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ ได้ครับ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับยกขอบคุณกันเลย
เออขอบคุณครับ
คนนี้ใช้ใช่ไหม
ใช่ครับน้องซื้อไปให้
ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ้าไม่รีบกลับผมจะอัดซิลิโคนให้ด้วย
โอ้
อุ้ย
อาจจะเปลี่ยนซิลิโคนให้
อุ้ยขอบคุณครับ
cleaning ปกติอะถ้าการ์ดที่เราทำหน้าร้านทุกตัวนะจะอัดซิลิโคนหมดถ้าหมดประกันศูนย์แล้วนะทุกตัวจะอัดซิลิโคนหมดถ้า thermal pad ยังไงถ้าแบบมันเสื่อมผมเปลี่ยนหมดทุกตัวที่แพ็คอยู่หน้าร้าน
โอเค
ที่อยู่ในกล่องนี่แหละ
ได้ครับ
ยังไม่ได้ทำ
โอเค
มีเวลาอยู่เนาะ
มีครับมี
มีให้ทั้งวันเลยฮะ
<laughs> โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับไปสรุป
ขอบคุณนะครับ อ่า
EP นี้เราจบร้านพี่ครับทุกชิ้น
ย่า
ขาดแค่
เอเดดี
M.2 1 เทเดี๋ยวเราไปซื้อ M.2 1 เทแล้วเดี๋ยวมาให้พี่เขาทีเดียวเลยเพราะพี่เขาบอกว่าถ้าซื้อร้านพี่เขาเงี้ยแล้วถ้ามันมีแค่บางชิ้นแบบนิดๆหน่อยๆเงี้ยให้พี่เขามาประกอบให้เลยได้
ครับผม
ประกอบให้เลยใช่ไหมพี่พี่เขาประกอบให้เลยแต่ก็คือต้องซื้อร้านพี่เยอะๆเลยนะไม่ใช่แบบซื้อชิ้นเดียวแล้วไปซื้อร้านอื่นเยอะนะ
อ่า อ่าครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตามหา M.2 กันต่อป่ะร้านนี้ต่อ
อ่า
ได้แล้วครับพี่
รุ่นไหนครับพี่
ผมต้องการ M.2 ครับ
M2 นี่ครับผมยังอยู่
เย้ยังอยู่ นึกว่าไปแล้ว
ได้แรมยังครับพี่แรม
ได้เรียบร้อยโอเค
ตัวนี้มีประกันถึงสิ้นปีครับพี่
เท่าไหร่นะครับ
ลดให้ 1,250ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เต็มที่เลยครับ
1,200ถ้วนมาเลยพี่
ได้อยู่ครับพี่
เออขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> โอเคขอบคุณครับ วันนี้อุดหนุนพี่เขาน้อยเลย
เออ
รอบที่แล้วอุดหนุนพี่เยอะของหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับมีลูกค้าตามมา
โน
ยังมีเรื่อยๆไหมตอนนี้
มีมาเรื่อยๆครับผมใช่ครับ
รอ อุดหนุนพี่เขาได้ร้านเดิมวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ซื้อพี่เยอะๆวันนี้ผมไปจบ ร้านนู้นเยอะ
อ๋อร้านที่นั่นครับผม
ใช่เหมือนของเขามาเติมวันนี้พอดี
ครับผมครับ
พี่มีวันลงของบ้างไหม
ไม่มีอะพี่ส่วนใหญ่ก็ได้มาจากลูกค้าหน้าร้านเลยทำให้ของมันมีมาไม่ค่อยมากเท่าไหร่ครับ
อ๋อไม่มีเหรอ อ๋อแล้วแต่ร้านแล้วแต่ร้านก็ลองเดินดูแล้วกันตอนนี้เท่ากับว่าเรามีร้านมือสองประจำอยู่ประมาณสัก
ใช่ครับแล้วแต่จังหวะ
3-4 ร้านแล้วที่โอเค
ครับ
ได้ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวเราจ่ายเงินก่อน
ได้ครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
1,200
ใช่แล้ว
คือซื้อของมือสองอ่ะออนๆเขาต่อๆเขาถ้าเขาไหวเขาขาย
ครับผม
อันนี้เราได้ที่ AN Computer ร้านเดิมร้านที่หยกเคยได้ยกเครื่องอ่ะ
ได้มา ได้ยกเครื่องครั้งที่แล้ว
ได้ยกเครื่องรอบที่แล้วแต่ว่าไม่เอา M.2 เพราะ M.2 มัน256 รอบนี้เลยเหมือนมาเอา
ใช่ครับ ใช่
M.2 อย่างเดียว
เออเนาะแบบสลับกันเป๊ะๆครั้งนี้ได้หนึ่งเท
นั่นดิ แล้วก็ที่เหลือเราไปจบร้านพี่มีร้านพี่เมื่อกี้เหมือนไม่มีชื่อแต่ว่าเอางี้ผมบอกแผนผังให้ถ้าขึ้นบันไดเลื่อนมาจะเจอร้าน AN Computer ใช่ไหมเนี่ยถ้าลองดูของเสร็จลองวนไปด้านหลังอ่ะแล้วรู้พี่เขาอยู่ข้างหลังเนี่ยรู้อยู่นี่เดินตามมาเลยมาเพราะเดี๋ยวนี้เราต้องไปให้พี่เขาไปตรวจ พี่เขาบอกจริงๆ2วันที่แล้วมี AM5 มา
ใช่โห
ออกไปแล้ว 7600F
2 วันเอง อันนี้ชื่อร้าน
เนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเลยเอาง่ายๆมันจะอยู่ชั้น3พวกของมือสองจะเป็นแบบเวิ้งๆลองถามดูเลยว่าแบบจะเอาอะไรเอาอะไรเพราะว่าเมื่อกี้เราก็ไปถามร้านเปรม
อืม ร้านเปรมใช่ครับ
เขาไม่มีรุ่นที่อยากได้
อืม
เรามันแล้วแต่ดวงอ่ะใช้คำว่าแล้วแต่ดวง
ดวงจริงๆก็เมื่อกี้เดี๋ยวจะมีภาพที่แบบพี่นกนั่งค้นหาแบบ
<laughs> พี่
คือต้องพยายามหา
ใช่ต้องพยายามอารมณ์เหมือนเมื่อกี้พี่ยังโดนเจ้าของพี่เขาแซวเลย <laughs> หาเหมือนของถมเลยแต่คือพี่เขาอนุญาตนะไม่ใช่ว่าแบบพี่เขาไม่ได้ให้นี่นะคือเราสามารถดูได้ก็ลองถามพี่เขาเลยว่าผมขอดูเครื่องนี้ขอดูเครื่องนี้ได้ไหมแล้วก็อยากจะให้แกะให้อะไรเงี้ยลองถามเจ้าของร้านดูเพราะว่าของมือสองอ่ะมันต้องดูของก่อนอยู่แล้วแหละ
อืม อืม ครับผม
แล้วก็ให้ร้านเทสก่อนซื้อจบปัญหาปะเอาไปให้พี่ครับป่ะ
อืม ครับ
สรุปวันนี้จบที่ 14,900 บาทเกินมา 1,900
เจอ1,900
อุ้ยประกอบแล้ว นี่เข้าไปดูอ๋ออัปเดต BIOS ให้ด้วยโอ้ขอบคุณครับ อันนี้จะมารับเครื่องพี่เขาทัก power supply 550 วัตต์จะพอเหรอตอนแรกเราซื้อการ์ดจอเขาไม่คิดว่าจะเอามาใช้เครื่องนี้พี่ก็เลยบอกเดี๋ยวพี่เปลี่ยน power ให้ <laughs> ขอบคุณพี่มากเลยครับได้ไปเป็น650 วัตต์แทน FSP ตัวนี้
80พัทเป็นโกด้วย
ใช่ได้80 พัทโก ก็ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรายกไป test ที่บ้านดูกันว่าสเปคเนี้ยเล่นเกมดีขนาดไหนและถ้าสมมติใครแบบว่าจะประกอบพวกคอมมือสองเนี่ยลองมาเดินดูร้านพี่ก็ได้ของเยอะมาวันพุธผมแนะนำเยอะจริงเบาไหมครับ
โอ้เบาตัวฮะไม่
อันนี้กลายเป็นแบบว่าเหมือนพี่เขาอัพเครื่องให้ฟรีเพิ่ม2อย่าง
ใช่ เพิ่มของอย่างเพิ่ม power supply กับ
แรมแต่จริงๆแรมไม่ได้เพิ่มหรอกผิดที่ผมเองคือผมไปดูเรียกว่าอะไรนะดูผิดมันเขียน16เราก็คิดว่า16คูณ2อ๋อมันเป็นแบบแรมคิด8คูณ 2พี่ก็เลยเอาตัว
แรม อืม ดูผิด อืม อืม
Apacer มาให้แทนแต่ตัวนี้ได้สีขาวด้วยคุมธีม
อืม คุมธีมสุดๆแบบว่ามองไปเป็นสีขาวดำเท่เลย
ใช่ ใช่ ส่วน power supply อ่ะอันนี้พี่เขาเหมือนกลัวพี่เขาเลยแบบอัพให้เป็น650วัตต์เลยไม่คิดเงินเพิ่มด้วย
ขอบให้ ใจดีมากเลย
จริงใครที่แบบมาหามือสองลองมาดูร้านพี่เขาไปเดี๋ยวเรากลับบ้านไป test กัน
ได้เลย
ครับนี่นะ Rich Whip เขามี3ห้องใหญ่เลย
ของเติม
อุ้ย
ครับผม
อันนี้คือแต่ตอนแรกพี่บอกไม่มี
ใช่ครับเพิ่งมาเมื่อกี้
เพิ่งมาเมื่อกี้
ลูกค้าเอามาอัพเป็น Ryzen 5 9000อะไรสักอย่างจำไม่ได้
อ๋อเขามาอัพเอามา turn
ครับผมเอามาขายให้ครับผม
อ๋ออะไรตัวนี้อ่ะ
ตัวนี้มีลูกค้าอีกคนหนึ่งก็เอามาขายครับผมก็เลยอันนี้คนละเจ้ากัน
อย่างนี้พี่ก็รับ turn ด้วยเหรอ
รับซื้อด้วยครับพี่
เอา turn เลยเปล่าเพิ่งซื้อเสร็จเมื่อ 1 นาทีที่แล้ว
โอ้ยเดี๋ยว อุ้ย Ryzen 7ตัวนั้นเท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้ 4,500 ครับครับผม
4,500
ใจเย็น
เดี๋ยวมันจะเกินก็ไม่ใครนะ
ใช่เอาไปเล่นก่อน
มันขยับไปเรื่อยๆตอนนี้
ครับผม
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
ใครมารีบนะของเข้าแล้ว
ใช่เพิ่งมา
ขอบคุณครับซื้อของมือสอง
วงการนี้ขยับได้เรื่อยๆ
เปล่าแล้วประเด็นคือ 2-3 ชั่วโมงที่แล้วพี่เขาบอกไม่มีของนะ
ไม่มีของ
รีวิวไปแล้วครับพี่
เราเพิ่งมาเมื่อกี้
เพิ่งมาเมื่อกี้เลย
โอ้โหอัพเสร็จไปหมดแล้ว
ผมบอกแล้วว่า มาถ่ายมือสองเนี่ยบางคนคิดว่าเซ็ตนู้นเซ็ตนี้ไม่มีเซ็ตครับ
ไม่มีดวงล้วนๆ
คุณคิดดูแล้วกันว่าแค่ผ่านไป2 ชั่วโมงหลังจากประกอบเครื่องนี้เสร็จอะ แต่จริงๆก็เกินงบอยู่ดีถ้าเป็น
เกินงบ
Ryzen 7
คือเอาจริงตรงนี้ก็เกินงบได้แหละ
รอบที่แล้วงบเท่าไหร่นะ
งบเสร็จแล้วงบอะไรนะ
งบหมื่น
งบหมื่นได้ 13,000
จบ 13,500 วันนี้งบ 13,000
จบ 15,000
เฮ้ยแต่ร้านนี้โอเคเลยพี่เขาอันนี้ใจดีลองมาคุยดู
ครับผม ใจดีจริง
อ่ะเอางี้ เดี๋ยวกลับบ้านไปลงเกมเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
One day later.
มาถึงบ้านเรียบร้อยลงเกมเสร็จ
เรียบร้อยภูมิใจ
<laughs> เป็นไงแรงไหม
แรงโคตรมอนฮัน 4K ปรับสุดใช่ไหมพี่นพ
ไม่สุดอันนี้ปรับไฮ
ไม่สุด โอ้ยไฮก็ดีแล้ว
แต่ว่าไม่เปิดเลยพามาดูสเปคเครื่องกันก่อนดีกว่าคือต้องบอกว่าเป็น 15,000 ที่ค่อนข้างคุ้มหลายอย่างเอาตรงๆนะพี่ว่าคุ้ม Ryzen 5 5600เราได้มาเท่าไหร่นะ 2,700 เขาลดให้อีกนี่อีก100อะไรอย่างงี้6
2,700
core 12 thread เมนบอร์ด
นี่ตัวท็อป
นั่นดิ
XC70
คือต้องบอกตรงว่าอันนี้ถือว่าโชคดีที่พี่เขาทักบอกว่าร้านเขามีเพราะตอนแรกอ่ะเราจะเอา
Intelligent
Steel Legend มันเป็น B450 ตัวนั้นมันก็จะไม่ใช่ชิปตัวท็อปสุดนี้เราก็ได้ชิปท็อปเลยแล้วก็BIOS
ครับผม
อัปเดตล่าสุดก็ของสิ้นปีที่แล้วก็ยังถือว่าโอเคอยู่ PCIe 4.0 ไม่ได้มีปัญหา RAM
32 กิกโห
โอเคอันนี้ก็แรมเอาจริงๆพี่ว่าไม่ได้ถูกมาก
ครับผม
เพราะว่าราคาก็ใกล้ๆเคียงมือหนึ่งแต่ว่าสรุปสุดท้ายพี่เอาอัพให้กลายเป็นแรมมือหนึ่ง
อ่าใช่เป็นแรมมือหนึ่งเลยแกะจากกล่องเลย
แล้วดูเครื่อง
นี่อุ้ยสวยสวย
สีแม่งเข้ากับเคสมากอ่ะสีขาวอ่ะ
เออ พี่เขาอยากหยิบมาให้เหมือนรู้อะ <laughs> อืม
คือพี่เขาเหมือนแบบเห็นประกอบออกมาขนาดนี้แล้วแบบแรมขาวเลยแล้วกันอะไรอย่างนี้อันนี้ก็เปิด XMP DOCP ได้บัส
อืม
3,200นี่ของ APACER ได้ชิป Samsung ด้วยดังนั้นไม่ต้องไปซีเรียสยี่ห้อการ์ดจออันนี้เกินฝันไหมครับ
เกินฝันไปเยอะเลยฮะ
ตอนแรกเล็งไว้ตัวไหน
ตอนแรกก็เอาจริงๆตอนบอกคุณพี่นพอะมันแบบ3060ก็น่าจะได้แล้วอะไรอย่างงี้แต่พอไปดูว่าเออมีแบบ4060มีแต่ว่าเกินงบไปเยอะ
แต่ต้องบอกงี้ 4060 น่ะเท่าที่เราไปสำรวจมันจะอยู่ประมาณ 8,900 ใช่ไหมที่เราเห็นซึ่งพี่ก็เคยเห็นการ์ดจอ
ใช่ครับ
4060 มือหนึ่งถูกกว่านั้นอันนี้ถ้าไหนถูกกว่าแพงกว่าเราพูดกันตรงๆเนาะ
อ่าครับ ครับผม
จำได้ว่าที่เราเคยไปงานอะไรนะ IT Expo
อ่าครับ
ถ้ากดโค้ดกดนู้นกดนี้ช่วงส่วนลดอะมันอยู่ประมาณ 8,600
โอ้ ใช่ใช่เออผมเคยเจอถึง8,000ต้นๆเลยอะ ใช่ครับ
อันนี้คือเคยซื้อได้ในราคานั้นเราก็เลยรู้สึกแบบแม่งการ์ดจอ NVIDIA มือสองแม่งรู้สึกไม่ค่อยคุ้มยังไงก็ไม่รู้
อ่า ใช่ก็คือแบบก็เลยถามพี่นพว่าเออพี่นพผมว่าลองดูค่ายแดงไหมอะไรอย่างงี้
แล้วตอนแรกอ่ะที่หาในกองอ่ะแม่งไม่มีเลย
<laughs> ใช่ไม่มี
ไม่มีจนแบบหยกอ่ะเอาของไปส่งให้เขาประกอบแล้วก็วางเห็นหน้าร้านเขามีวาง
ใช่ครับ
turn ไว้3กล่อง
ใช่มี6,700 ธรรมดา
แล้วก็ 6750 XT แล้วก็ 6700เนี่ยก็เลยได้ตัวนี้มาเขาขายไปเท่าไหร่นะ
อ่าใช่ครับ
1,900 ได้มา
6,900ครับ
6,700 ต่อเขาเอารุ่นละบาท
ได้ต่อเอา
<laughs> รุ่นละบาทก็ 6,700 ก็ 6,700 บาทถามว่าตัวนี้แรงระดับไหนก็แรงกว่า 4060แรงกว่า 4060 แน่ๆถามว่า
เลยอะ
frame gen มีไหมมีครับ
ไอ้
คือต้องบอกว่า AMD ใจกว้างใช้ FSR 3 ได้
อ่า
เดี๋ยวลองดูมอนฮัน
คือก็ไม่ได้ใหม่มากแต่มีมันแบบมันก็ดี
ใช่ อยู่ไหนวะ
นี่ครับ FSR อีก
นี่ FSR เราสามารถใช้
อ่า
3.1 FSR 3.1 แรงเลยเปิด Upscale เปิด frame gen แล้วก็อย่าง setting ตอนนี้เราไม่ได้ปรับสูงสุดเราปรับ High แล้วก็
ครับผมอือหือ
Ray Tracing ปิดถามว่าเล่นได้ไหมอะ
โอ้เล่นได้เนี่ย60-70เฟรมก็คือแบบเล่นได้แล้วอะ
ไม่เราต้องถามว่าอันเนี้ยจอพี่ให้ยืม test ก่อนที่ออฟฟิศมันเป็นจอ
อ่าครับ
4K เราใช้จออะไร
Full HD ฮะ
ถ้าเกิดเป็น Full HD นะแล้วเล่นมอนฮันนะเดี๋ยวพี่ลองปรับให้เป็น
เฮ้ย
Full HD ก่อนสมมติอันนี้จำลองว่าเล่นที่บ้านนะ 1920 x 1080 พี่ว่าน่าจะมี เกือบ 200 เฟรมอะ100
ร้อย
กว่าอะ
อ่า โอ้ลื่นเลย
เฮ้ยจอที่บ้านกี่เฮิร์ตเนี่ย
จอที่บ้าน144เฮิร์ตซ์ฮะ
เอ้ยพอว่ะ
เอ้ย
เฮ้ยนี่โอเคเลยนะเนี่ยแต่พี่ว่ามันยังไม่ Full HD น่าต้องออกเข้าเกมใหม่เพราะว่า
ครับ
กรอบนี้มันต้องใหญ่ขึ้นแต่ก็นั่นแหละสบายๆอะลองดู Windows Mode กันละนี่
นี่
เฮ้ยใช้จอที่บ้านได้เลย Full HD 144 Hz
โอ้จบแล้ว
อ่ะเล่นเกมอะไรอีกอยู่ที่บ้านเอาเกมที่เล่น
จริงๆ เกมที่เล่นเหรอ Delta Force เล่น Delta Force
เอาโอเค เดี๋ยวมาลอง Delta Force ดูคอม15,000 Delta Force 14,900 ด้วย
เออมือ4,900
อ่ะเข้าลองเองเลย
ได้ฮะ
ก็เอาจริงๆ เครื่องนี้เท่าที่พี่สำรวจมาหลาย ๆ อย่าง SSD ก็ถูกกว่ามือหนึ่ง SSD ตอนนี้มันอาจจะเป็น
อ๋อ
NV3 เราได้ NV2 แต่ว่าสุดท้ายแล้วเมนบอร์ดมันรองรับ
ครับผม สอง
PCIe Gen 3 มันก็ใช้แค่ตัวนี้ได้ใช่ไหมค่าของใหม่มัน1,800 ตัวนี้ได้ 1,200ประกันเหลือ
ครับผม อ่าครับ เราได้1,200 ประกันเหลือถึงสิ้นปีไหมที่พี่เขาบอกอืม
ใช่ใช่ใช่แถมโชคดีมาก power supply พี่อัพให้ฟรีเฉยเลย
โอ้อันนี้แบบอยากจะขอบคุณพี่ร้านคนนั้นมาก
เท่ากับว่า power supply FSP 80 พัทโก 650 วัตต์เราได้มาในราคา
เพราะว่า
400 บาท
400 บาท อันนี้อาจจะเป็นราคาที่แบบพี่เขาเห็นว่าเราซื้อเยอะ
เออ
อ่า
ก็นั่นแหละอยู่ที่คุณจะต่อรองหน้าร้านเก่งแค่ไหน เพราะถ้าเครื่องนี้ถ้าเราไม่ต่ออาจจะจบที่ประมาณเกือบ15,900
ใช่ครับ อ่าครับใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเท่าที่พี่ลองต่อรวมส่วนลดอะต่อไปประมาณ800-900 บาท ถูกลงมาเกือบพัน
เอาตังค์ไปทำอย่างอื่น
อ่ะมาเรียบร้อย Delta Force
เรียบร้อยมาแล้ว
อันนี้ setting อะไร
setting สูงสุดหมดเลยครับเปิด FSR เปิด Frame Gen
ง้อ
อ่า
FSR อะไร FSR 3 เลยป่ะ
FSR 3เลยครับเออ
เอออันนี้ต้องยกย่องให้ AMD เขาจริงการ์ดเขาแบบนี่ตกไปสักสองรุ่นแล้วนะ
แต่ ใช่แต่ยังอุตส่าห์ใจดีอัพให้นะ
ใช้ FSR 3 ได้ เออโอ้ยโอ้ย80 เฟรมครับ
80 เฟรมแต่ฝีมือยังไม่ถึง80 เฟรม
เอาตรงๆนะถ้าในมุมพี่เซตเนี้ยเล่น 2K กำลังดี
อ่าครับ
ใช่ 2K น่าจะแบบกำลังโอ้โหซุปปุ๊บตายปั๊บอะไรวะ
<laughs> ยัง ยังไม่ทันลุกไปไหนเลย
ลองปรับ Full HD ดิเราเล่น Full HD อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะงั้นอันนี้เห็นแล้วนะว่า 4K 80 เฟรม เดี๋ยวลองดู Full HD กราฟิก Resolution เอาหรืออยู่ในเกมมันปรับไม่ได้ อยู่ในเกมปรับไม่ได้
อ่าครับ
ไม่เป็นไร งั้นก็นั่นแหละ 4K 80 เฟรม Full HD ก็น่าจะมีสักเกือบ 200 เฟรม
ยังไม่นับว่าปรับ medium ปรับ low อีกนะ
ถ้าสมมติปรับลดพวกนั้นก็ได้
อ่า
แล้วจริงๆ เครื่องนี้ประกอบได้ถูกกว่านี้นะ ถ้าอยากจะทำเช่นแรม
แรมหามือสองที่แบบถูกกว่านี้
ไม่ 16 กิกก็พอ
อ๋อ16 กิกก็พอ
ถูกป่ะ เพราะถ้าสมมติเราไม่ได้เล่นเกม Triple A เยอะนี่ เท่าที่พี่ฟังเราเล่นเล่นอะไรนะ
อ่ะเล่น Delta Force เล่น FC ออนไลน์ ประมาณนี้ครับ
อย่าง Delta Force 13 กิก
อ่า
FC Online นี่ 10 กว่ากิกแค่นั้นแหละ หรือไม่ถึง 8 กิกด้วยมั้ง
ไม่น่าถึงครับ
ดังนั้นถ้าสมมติลดแรมเหลือ 16 กิก เครื่องนี้ก็จะเหลืออยู่ในงบประมาณ 14,000เหลือ 14,000เพราะนี้มัน 14,900 มันก็จะเหลือประมาณ 14,000เลย
ครับ
แล้วก็ถ้าอยากลดอะไรอีกเหรอเมนบอร์ดเพราะตัวนี้ 2,000 เขาลดให้เหลือ 1,900 ถ้าสมมติเราเอาตัว ASRock ตัวนั้นมัน 1,800 พี่ก็คิดว่าเขาน่าจะลดให้อีก100มันก็เหลือ
1,800
1,700 ถ้ากับว่ามันก็จะค่อยๆบีบงบลงไปเรื่อยๆ เหลือ 13,000 ปลายๆได้เครื่องนี้นะ ถ้าสมมติอยากจะทำขึ้นแต่ว่าขึ้นอยู่กับความพึงพอใจ แต่สิ่งที่พี่ว่าเครื่องนี้คุ้มโคตรๆคือเคสครับ
อ่า เคส
เคสตัวนี้มือหนึ่งเท่าไหร่
มือหนึ่ง 2,990
2990ตำหนิมันมีแค่ตำหนิเดียว
ใช่ก็คือถาดกันฝุ่นตรงการ์ดจอตรงช่องการ์ดจอหาย
ที่ล็อกอะมันหายไปแค่นั้นแหละซึ่งเอาจริงๆเราไม่ซีเรียสหรอก
อ่า ใช่ครับ
จาก 3,000 เหลือ 400โอ้โหแม่งคุ้มไม่รู้จะคุ้มไปไหนละ
อืม แต่ผมว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่มันขาดไปตัวเนี้ย
อะไร
พัดลมมีไฟพัดลมมีไฟ
เอ้ย
เฮ้ย
ได้เดี๋ยวพี่เอาในออฟฟิศให้ก็ได้โอเคเดี๋ยวเราติดให้2ตัวด้านหน้าแล้วกันเดี๋ยวพี่ติดให้
อ่า ครับขอบคุณครับ
มันจะได้ดูดอากาศเข้า2ตัวออก2ตัวโอเคไม่เป็นไร happy แล้วนะ
happy ครับสบายมาก
โอเคก็เรียกได้ว่า success จบไปแล้ว EP น่าจะเป็น EP ที่2มั้งสำหรับคอมมือ2ของพี่เพราะว่า
อืม
พี่แทบไม่ได้เคยซื้อของมือ2อะไรปกติเดินซื้อของอะไรตรงนี้รอบหน้ามือ2อยากให้ตั้งงบเท่าไหร่อีกบอกมารอบแรกเราตั้งไว้
อืม
10,000 บานไปที่
11,000 13,000
รอบนี้เราตั้งไว้ที่
13,000
บานไปที่
15,000
รอบหน้าอยากให้ตั้งไว้เท่าไหร่ลองดูแล้วกันแต่การบานมันมีเหตุผลไงคือมันเพิ่มอีกแค่นิดเดียวเครื่องแม่งแรงกว่าเดิมแบบ
อ่า ใช่ ใช่อันนี้แล้วอันนี้นิดเดียวคือแบบนิดเดียวที่ผมไหวผมรับได้สำหรับบางคนอาจจะไม่ได้สำหรับบางคนหมายถึงว่าราคา
เยอะมาก เอาตรงๆน้องมันแอบมาสารภาพกับผมแล้วว่าจริงๆผมอ่ะว่ามีงบ 15,000 แหละแต่ผมรู้ว่าเดี๋ยวมันจะต้องเกินผมก็เลยตั้ง
ใช่ ใช่
13,000 ไว้ก่อน
<laughs> ใช่ก็คือเราต้องเผื่อใจไว้สำหรับการแบบเวลาเราเดินร้านมือสองอะครับบางทีมันก็จะมีของที่เราคาดไม่ถึงแบบเพิ่มมานิดนึงแม่งได้แบบดีกว่าอะไรเงี้ย
จริงแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งเลยอย่างที่พี่บอกคือไปเดินซื้อของมือสองถามให้ครบทุกร้านจดโน้ตไว้เพราะว่าพี่ก็จด
อ่า ครับผม
ก่อนเลยว่าแบบเจอร้านนี้ของชิ้นนี้ของดูในเรทราคาที่เราคิดว่าได้แล้วก็เดินถามไปเรื่อยๆให้ทั่วห้างแต่ว่าต้องทำเวลา
ครับผม อ่าใช่
พอของแม่งแป๊บเดียวออกแป๊บเดียวของเข้า
ใช่ครับ แล้วถ้าเกิดว่าแบบเราดูไว้เฉยๆแล้วแบบไม่รีบกลับมาเอาอะสักพักหายไปแล้ว
จริง จริงอย่างเช่น Ryzen 7เอาเลยไหมวันนี้ลองขับไปดูว่าเผื่อยังอยู่
<laughs> น่าสนใจขอค้นกระเป๋าตังค์ก่อนนะฮะ
โอเคไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ครับ